ว่าตามความฝันนี่ว่าเลขเลขสูงแฮง
ครับ
สูงแท้บ่ได้ยิงลงต่ำนะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอย่างนี้พอใหญ่สุกนี่ล่ะ นั่นนั่นทับไปใหม่นั่นนั่นนั่นดำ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 ตกเลยยิงปึ๊ดไปเลยสิว้าย
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมเฮาสิพาพี่พน้องนะครับผมมาตามตัวเลขนะครับกับพ่อพงษ์นะครับผมพ่อสมพงษ์คนฝันแม่นนะครับเพิ่นฝัน ต่องวดนะครับผมนะครับเพิ่นเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้วนะครับผมพอดี เอฟ ซี หลายท่านให้ตามนะครับผมเพิ่นโทรมาบอกให้ไปตามแอดมินก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวสิพาไปเมืองนะครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับผมก็เป็นแนวทางเด้อครับผมเป็นแนวทางนะครับลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมว่าพ่อพงษ์เพิ่นใส่งวดนี้เพิ่นสิฝันแบบใดจังใด ลองตามมึงนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับพี่น้องเฮาครับผมถ้าชอบก็ลงทุนถ้าบ่ชอบก็เลื่อนๆไปก่อนนะครับผมสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณานะครับผมไปไปหาพ่อพงกันนะครับผมพ่อพงเพิ่งก็อยู่นี่แหละครับโอ้อยู่พอดีเลยสวัสดีครับพ่อพงสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะได้เนาะความฝันงวดนี้เห็นว่า
โอ้ฝันคืออยู่ฝันก็เป็นตาได้ตาหมานอยู่ได้ล่ะ
ฝัน ครับเห็นว่างวดก่อนนี่เข้ามาสองงวดแล้วว่าแม่นติความฝันนี่
อืม อืม แม่นเขามาสองงวดแล้ว
ครับส่วนมากนี่พ่อสิฝันเป็นลักษณะแบบใดครับคันว่าฝันแต่ละเที่ยนี่
ฝันเป็นแบบตัวเลขเนี่ยเป็นแบบ ตีปัญหาเนี่ยที่นะ
อืมส่วนมากพ่อสิให้มาเป็นนิมิตเป็นปัญหาเลย
เป็นปัญหากับเลขก็มีเป็นเป็นส่วนหลายคือเลข
อืมตัวเด็ก
เป็นเลขเป็นโตมาเลย
ครับเป็นโตมาเลย
เป็นโตมาเลยบอกเป็นโตมาเลย
เพิ่นเป็นแบบใดเพิ่นฝันเพิ่นเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่คือว่าเฮาไปจังไดไปจังไดคือว่าฝัน
ฝันแบบว่าคนในบ้านเฮาเนี่ยไปบอกไปเว้านะไปบอกว่าเออมันสิตัวนั้นงวดนั้นงวดนี้เป็นตัวนั้นตัวนั้นเยอะเขาสิบอกเขาไว้เลย
ครับ อืม
เออบอกว่า
ตามฝันมาสินี่เขามาจากงวดนะตามฝันมานี่ฝันแม่นๆแบบนี้
มันก็ เกือบว่ามันทุกงวดก็ว่าได้
ครับ
แต่ว่าเฮาซื้อบ่ถือบ่เป็นซื่อ
ซื้อถืออยู่แต่ซื้อบ่หลาย
เออแต่ถือก็ถือบ่หลายเงินน้อยบอกยังไง
เงินหน่อยทุนหน่อย
เออทุนน้อยซื้อเทื่อละสิบบาทยี่สิบบาทจังซี่นะ
ก็ โอ้
เออมันบ่พอที่ได้แต่ว่าเฮาก็มั่นใจอยู่เด้
ครับ
เวลาเฮาสิซื้อแท้ๆมันปัด จังได๋ล่ะเงินปัดบ่มีบาท
โอ
เออ้ มันก็เรื่องความกินความมันบ่มีคือบ่มีเงินนี่ล่ะมีเงินน้อยแต่ว่าซื้อตัวละน้อยตัวละสิบตัวละยี่สิบจังซี่นะ
โอ้แต่ก็ถือก็ถือซื้องวดอยู่แต่บ่ถือหลายเนาะ
เออบ่ถือหลายถือซุงวดแต่ว่าบ่ถือหลาย
ครับผู้เฒ่า ครับ
งวดละสิบบาทเนี่ยลางเทื่อก็ได้กำไรลางเทื่อก็ขาดทุน
ครับ
อืมบ่ถึงเข้าก็มี
มื้อนี้ก็เลยสิมาอันนี้มาแบ่งปัน
เออ เออมื้อนี้ว่าสิมาแบ่งปันพี่น้องมันสิเป็นจังไดว่ามันหามันสุขมันหมานำกันเนาะ
ครับแม่นพอ
เฮาก็บ่ว่าบ่ว่าเฮาฮู้ใด
ครับ
เออเฮาก็คิดว่า เออแบ่งปัน
ครับ
แต่ว่ามันสุขมันหมานก็แบ่งปันกันคือเก่า
ครับผม
เออเฮาก็อยากให้ได้พี่น้อง
เดี๋ยวปลดหนี้ปลดสินเนาะ
เออปลดหนี้ปลดสิน
ช่วงโควิดนี่ก็เพิ่นก็ลำบากกันก็หลายคน
อืมของโควิดก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ลำบากทุกคนมีแต่คนอึดมีแต่คนอยาก เออรัฐบาลเราก็บ่เฮ็ดหยังให้เฮาบ่ได้คือเก่า
ครับผมเราเรางวดนี้ความฝันของพ่อนี่ฝันลักษณะแบบใดครับความฝันที่แรกๆตอนแต่ฝันนี่ครับ
ฝันมือแรกมือเลขออกมือแรกนี่ฝันว่า
ครับฝันต้องงวดเลยตัวนี้
ฝันมือแรกเลย
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ได้ว่าแม่นมันว่าแม่นแท้ๆล่ะแต่ว่าเลขงวดนี้สูงสุดเด้อ
ครับ
ฝันว่าได้นกมันอยู่เทิงๆพ่อเฒ่านั่นบอกว่ายิงนั่นนะนกอยู่เทิงๆว่าซั่น
ครับ
เออพ่อใหญ่ภาษาพ่อใหญ่ตรวจว่า
ครับ
นั่นล่ะนกอยู่เทิงๆน่ะมึงยิงไปยิงไปนะกู
ครับอ่ายิงนกเนาะครับผมอ่า
เออยิงนกความฝันนะบ่ได้ว่าอันนั้น
ครับ
ฝันว่าได้ยิงพ่อใหญ่ว่าเอายิงมันนั่นยิงมันนั่นนกมันอยู่หันว่าซั่นฝันนั่น
อืมครับ
ก็เลยว่าสิตีว่าแปดหา
ที่ว่าแปดห้า
เออแปดหายังยังต่ำก็มีแปดแน่นอนงวดนี้แปดแน่นอน
โอ้มันบ่ตื่นเลยอันเขาหรอบ่แปดห้านี่ ฝันต้องงวดเลยตีนี่
เออแปดหาตีไว้ว่าแปดหาสูงสุดก็คือแปดเก้า
สูงสุดนี่คือแปดเก้า
แม่น
มีสองตัวเท่านี้ติ
มีสองตัวเท่านี้
โอ้ตีตีเขาฝันว่าได้ไปอันนกนี่ได้ ว่า
ปืนก็คือแปดมือก็หาแล้วนะ
ครับโอ
อื้ม
แปดห้า
เออ
แล้วแปดเก้านี่มาตั้งไหนพอ
แปดเก้าก็คือผู้เฒ่าเป็นคนบอกให้ยิง
อืมก็เลยตีไว้ว่าเป็นเก้า
เออก็เรียกว่าเป็นเก้า
ครับ ในน้ำเก้าเนาะผู้เฒ่าเนาะ
เออผู้เฒ่า
ครับก็เลยลองเมืองเนาะท่านผู้ชมเนี่ย
เออ
มีมีซ้ำนี่บ่ครับตัวเลขงวดนี้
ก็ก็มีอยู่มือมือขึ้นเช้าเช้าขึ้นขึ้นบ้านนี่เนาะ
ครับ
ฝันแปลกประหลาดคือกัน
ครับฝัน
ฝันว่าอีนางหนึ่ง เว้าอยู่
ครับ
แม่ใหญ่หนูนี่แม่ใหญ่หนู
ครับ บ้านเฮานี่
บ้านเฮาเนี่ยล่ะเฮียนรอสะพานนี่เฮียนละบ้านหลังแดงอ่ะ
ครับ โอ้
เออเราว่า
แม่จำตัวนี้ที่เพิ่นไปทำความสะอาด
เออเราว่า อ้ายเจ้าคือบ่เอา หนึ่งเก้าสองว่าซั่น เออ
อืม
หนึ่งเก้าสองเจ้าคือบ่เอากับ สองสามว่าซั่นห่วย เจ้าคือมาว่าจังซี่เนาะตัวว่า
ครับ
อีนางน่ะมันบอกเฮานะ
ครับ
เออ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสองเขียนไว้เนี่ย
หนึ่งเก้าสอง
แม่น
สามตัวเลยติ
สามตัวเลย
โอ้สามตัวนี่
อืม
หนึ่งเก้าสอง
อืม
หนึ่งเก้า สอง
เออ
อันนี้ข้อฝันฝันเมื่อคืนขึ้นขึ้นวันพระนี่ติ
ความฝัน ขึ้นว่านขึ้นว่านขึ้นว่าน
ขึ้นวันบ่มันขึ้นวันพระ
เออ เออบ่แม่นขึ้นวันพ้ระกับ
โอ สามตัวเลย
กับสองสาม
สองสาม
เออ
สองสาม
เดี๋ยวเท่านี้ล่ะความฝันตามตามตามฝันเด้
ตามฝันมานี่
เออตามฝันมา
ฝันต่องวดเลยตัวนี้
ฝันต่องวดเลย
ก็สามตัวนี่หนึ่งเก้าสอง
แม่น
อืมครับท่านผู้ชมนี่เด้อดีครับความฝันของพ่อสมพงษ์เฮานะครับ
เออ
ฝันฝันแม่นฝันถึกตลอดนะครับผมนะครับนี่ครับ
ก็คิดว่าบ่พลาดนะตามตามเคยฝันมาแล้วนะ
ครับผม
อืม
ก็ แปดห้าว่าได้ยิงอันนี้เนาะยิงนกเนาะ
เออได้ยิงนก
นะครับแปดเก้านี่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ยิง
เออนั่นล่ะ
นะครับยิงนกยิงหยังกันนะครับแล้วก็แม่หนูนี่ฝันว่าเห็นแม่หนูนี่ได้เก้า หนึ่งเก้าสองสามตัวเลยที่เพิ่นบอก
เออเราบอกเราบอก
ครับ
เราบอกว่าเจ้าคือบ่เอาหนึ่งเก้าสองระวังสิ
โอ้หนึ่งเก้าสองครับไปตัดเอาเด้อหกประตูครับท่านผู้ชมแล้วสองสามนี่มาแตะใส่พอสองสาม
เออสองสามนี่เขาก็ว่าหกเก้าสองกับกับสองสามเขาว่าสินะ
โอ้เลขอยู่ในชุดนี้
เออในชุดนี้
โอ้ครับท่านผู้ชมครับผมก็รอไปวิเคราะห์มึงเด้อสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาเนาะ นะครับผมนะครับพอพงคนฝันแม่นเพิ่นก็ฝันมาตองวดเขามาตองวดนะครับผมแต่กับผู้เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นก็จะว่าล่ะเพิ่นก็ซื้อบ่หลายก็แต่ว่าเข้าสู่งวดครับผมนะครับงวดนี้พอพงเพิ่นก็ได้มาแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับได้มาแบ่งปันให้กับ
แม่น
เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับผมนะครับนี่เด้อตัวเลขนะครับผมสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็แคปนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่แคปได้ก็แคปเด้อครับผม นะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับผมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของพอพงนะครับ
บอกว่าเจ้าคือบ่เอาตัวนี้ อ้ายเพิ่นว่าสินะ
อืม
หนึ่งเก้าสองกับสองสามนี่เพิ่นว่าสิห้วย
อืม
ฝันบ่ขึ้นวานนี่ว่า
ครับอันนี้เลขชุดชุดของเพิ่นเลยแม่นบ่นี่
แม่น
นี่เลขชุดของเพิ่นเลยนี่ตัวนี้เฮาวงให้นี่
อืม
นี่ชุดของเพิ่นเลยนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่คือชุดของแม่หนูที่ฝันเห็นแม่หนูนี่เนาะหนึ่งเก้าสองแล้วก็สองสามแต่ความฝันของพ่อส่วนตัวของพ่อนี่แปดห้าเก้าแปด
อืม
พอพอในในในความมักของพ่อนี่พ่อมักตัวไหนครับผมใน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 จำนวนสองตัวของความฝันของพ่อนี่ครับผม
มักอยู่ไอ้เนี่ยล่ะแปดห้ากับ แปดเก้า
มักทั้งสอง
แม่น
โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับผม
คือคือคือขั้นแรกเลยนะมันจะบ่ค่อยพลาดปานใด
อืม ครับมันก็จะบ่ค่อยพลาดไปได้แต่ก็จังว่าแล้วเนาะครับตัวเลขนะครับเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับผมเป็นแนวทางแต่ตามสถิติ
ตัวนี้ตัวนี้พวกนี้มันก็มีส่วนคือกัน
ครับ
สองเก้าเก้าสามสามสองนี่ ก็มีส่วนเพราะว่า
อืม
ก็บ่เคยฝันเกี่ยวกับอีนางนี่จักเทื่อ
ครับ
กำลังฝันเห็น เขาก็บอกเป็นตัวเลขมาเลยนะที่แรกก็ว่าจะไปซื้อเลขนี่ล่ะ
อืม ครับ
ตัวก็บ่ซื้อตัวนี้ตัวสิซื้อเอาตัวมื้อนี้ตัวว่า ตัวนี้เจ้าคือบ่ลองเบิ่งคือบ่เอาน้ำอ้ายเขามันก็เขาก็เคยถืออยู่นะความฝันก็ได้
ครับ ครับ
แต่ก่อนเขาก็เคยถือเลขถือเบอร์เรื่อยนะเขาแท่งเขาแท่งเขาก็เคยถือ
ครับ
แต่ว่าเขาบอกเขานี่ก็ว่าคนเป็นบอกนี่ แต่เขาว่ามันมันบ่ค่อยพลาดมันใดก็ลองลองเบิ่งเออหนึ่งหนึ่งเก้าสองกับ สองสามนี่ล่ะ
สองสาม อืมแล้วก็
อืม
แปดห้าแปดเก้า
อืม
โอ้แต่ผมว่าแปดห้าเนี่ยผมว่าอันน่ะละพ่อเนี่ยผมว่าผมแนมเมืองแล้วนี่เมืองเมืองแล้วนี่แปดห้าห้าแปดนี่อันน่ะละครับ
<laughs> อืม
แต่แปดเก้าเก้าแปดนี่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ครับพี่น้องแต่
อืม
สาบสามมานี่แปดห้า ห้าแปดนี่อันนะครับผมมาตรงกับเลขความฝันตองวดนะครับผมถ้าเข้านะครับผมเดี๋ยวฝันให้อีกตองวดเลยครับสำหรับพ่อพงเฮานะครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับผมนะครับ
บ่มีโทรศัพท์บ่มี
เอาพ่อว่ามีโทรศัพท์บ่
บ่มีบ่มีเงินซื้อ
โอ้ครับผมเอาเอาสัตว์เด้อครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่าผู้ใดมีโศกกับพ่อพงงวด
อืม
สีฮอดสิถึงนี่นะครับผมนะครับคันอยากสิ อันซอยขนามคาไฟคากาแฟพ่อพงก็จังว่าแล้วเนาะ
อืม
ก็ผ่านทางแอดมินได้นะครับเด้อเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนั่นแหละครับผมนะครับเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนะครับผม นะครับสำหรับตัวเลขของพ่อพงเฮาเพิ่นก็ยืนยันมาให้แล้วนะครับผมนะครับนะครับแปดห้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสองสองสามนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเด้องวดสิฮอดสิถึงนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลองเอาไปเสี่ยงวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมนะครับย้ำเด้อทางช่องนะครับผมกับพ่อพงก็ยังคงเป็นเพียงแนวทางนะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมบ่สามารถสิบอกฮู้ได้นะครับว่าตัวเลขตัวใดเข้าตัวใดออกนะครับผมนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับเพียงแค่บ่ข้ามโฆษณานะครับก็เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ท่านใดที่ยังบ่ทันได้เข้าไปกดติดตามนะครับผมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดนี่โปรน้ำในเด้อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมในการนำเสนอคลิปต่างๆนะครับผมบ่ว่าสถานที่ต่างๆที่มีตัวเลขนะครับที่หม่องใดเขาว่าเด็ดหม่องใดเขาว่าดังนะครับหม่องใดที่เขาว่าเข้าตลอดนะครับผมเฮาก็สิตามให้นะครับบ่ว่าสิจอมปลวกแต่ละหม่องหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่นะครับครูบาอาจารย์นะครับแต่ละหม่องเฮาก็สิตามให้นะครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับรักษาสุขภาพนะครับผมนะครับเราลำรวยๆนะครับผมในวันที่สิบหกพฤษภาคมปลดหนี้ปลดสินมีเงินมีทองใส่กันสุผู้สุคนนะครับสำหรับท่านใดที่แชร์ก็ให้รวยสำหรับท่านใดที่บ่แชร์ก็รวยๆให้กันครับผมอ่ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปไปมันโฆษณาให้จักหน่อยในเด้อพอได้เป็นกำลังใจนะครับผม
อันนี้กระตุด
ครับ
กระตุดนี่อันสร้างนี่ก็บ่แม่นว่ามีแต่อัน อันตะขออัน อันทองนี่
ครับมีเสือประกำ
ตัวนี้ตัวนี้คือ คือหนัง
หนังเสือประกำ
เออ
เด่นเด่นทางด้านไหนปูตามที่ปูเคยศึกษามาเนี่ยครับมูตะขอสั่ง
หนังเสีย อันปู่เคยศึกษาพวกสัตว์เยสัตว์นี่เนาะ
ครับ
คือสัตว์นี่มันเป็นสัตว์มงคล
ครับ
สัตว์นี่คือพระพระพุทธเจ้านี่ สมัยเพิ่นเป็น เอ่อเพิ่นอยู่ได้เป็นเป็นกษัตริย์
ครับ
เออเป็นกษัตริย์เป็นพระเวสสันดร
ครับ
เพิ่นเอาสร้างท่านให้พราหมณ์พราหมณ์เป็นเทวดา แปลงร่างลงมาไหม มามาขอ มาขอสร้าง เออไปไว้ ไปไว้แล้ววันนี้ฝนไม่ค่อยตก ได้ครับแล้ว
สาธุ
ขายของก็ดีพ่อได้เป็นค่าน้ำมันคนกับสร้าง
ครับ อ่านี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมตอนนี้นะครับปูสารคามก็ได้ปลุกเสกตะกรุดลกสร้างให้ แล้วก็ตะขอสร้างมงคลให้เรียบร้อยนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมนะเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับผมบังคับบริวารให้กับกลายเป็นดีได้นะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับเงินทองบ่เข้ากระเป๋านะครับผมเงินออกกระเป๋าดุๆนะครับผมก็ลองเอาไปบูชามึงนะครับเด้อตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเกี่ยวเหนียวลังนะครับสิ่งบดีให้กับกลายเป็นดีได้ นะครับสำหรับตะกรุดลกสร้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับผมภายในนี่ก็บรรจุไปด้วยนะครับผมคนหางสร้างลกสร้างหนังสร้างงาสร้างกระดูกสร้างว่าง่ายคือของมงคลสร้างนะครับผมสายโคชลักษณ์ชลสานะครับผมจะอยู่ในหนีมืดนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่
อืมของมงคลเนี่ยบ่แม่นของอัน
ครับผมมีไว้ติดเฮียนติดซ่านที่กระเป๋านะครับผมแขวนเอารถนะครับ
บ่แม่นของเสนียดจันไรเด้
ครับแขวนเอารถแขวนเอาเรือใดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับผม
สร้างเนาะ ถ้าสมัย
นะครับ
สู้กับพม่าก็สร้างไทยตัวชนะ
ครับแมนครับผมเอาเอาจังสันเด้อพี่น้องครับครับผมสำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนทางเพจทางช่องก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เหนือที่โตนะครับผมนะครับดีเป็นมหามงคลนะครับ
อืมนั่น ก็เลยว่า ราคาบ่แพงหรอก
ผู้สารคามผู้สารคามเพิ่นก็ได้ปลุกเสกให้แล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อนะครับโทรเข้ามาเบอร์หน้าจอเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณรับชมนะครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้